นะ Osher
ปลาการ์ตูนปลาการ์ตูน
นี่ Aya กับ Osher มาใช่ไหม <laughs> มาอะไร
มารีนอควาเรียม
โอ้มาพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลมอบูบอบู นี่เลยใช่ไหม Aya Osher โอ้มีปลา
ปลาฉลามกบ
ไหนโอ้ยนี่ไงปลาฉลามกบอยู่นู่นเนี่ยฉลามกบ ใช่ไหมปลาฉลามกบ นี่ก็มีฉลามกบใช่ไหมอันนี้ปลาฉลามกบเขาชอบอยู่ข้างล่างอันนี้ว่ายใหญ่เลยปลาฉลามกบ อันนี้คือสีสันแห่งท้องทะเลก็คือจะมีภาพเต็มเลย นะอันนี้คือปลาค้างคาวฮะ ใช่ปลาค้างคาวเนี่ย
ปลา
อุ้ยอันนี้ปลาฟองน้ำหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยอันนี้ปลาฟองน้ำด้วย <laughs> ไม่ใช่เขาเช็ดกระจกเขาเช็ดกระจก นี่ปลาปักเป้าเหลี่ยม นี่ปลาปักเป้าเหลี่ยม โอ้มี jellyfish คือแมงกะพรุนหลายตัวเลยหลายแบบเลย นี่เขาดองเอาไว้เป็นแมงกะพรุนหนัง อันนี้แมงกะพรุนหนัง ส่วนอันนี้แมงกะพรุนกล่องนี่แมงกะพรุนกล่อง
ลงน้ำไปแล้วเจอ
นี่ไงอันนี้แมงกะพรุนไฟที่ชอบมากัดคนคือหน้าตาอย่างนี้เลยแมงกะพรุนไฟ อันนี้ลอดช่องเนี่ยแมงกะพรุนลอดช่อง หน้าตาคงเหมือนลอดช่องยังมีชีวิตอยู่ ใสมาก อันนี้ปลาเต็มเลยใช่ไหม Osher นี่ปลามีปลาการ์ตูนด้วยใช่ไหม Osher อันนี้ jellyfish ของจริงนี่มีไฟเป็นสีนีออนด้วย นี่เลยแมงกะพรุนเต็มตู้เลย อันนี้เขาเรียกว่าแมงกะพรุนหัวกลับมันกลับด้านหมดเลย โอ้ ตู้ใหญ่เลยแมงกะพรุนเต็มเลย นะแมงกะพรุนนี่ Osher เขาดูแมงกะพรุนไฟ เนี่ยอันนี้แมงกะพรุนไฟมันเหมือนลูกไฟเลย เนี่ยเป็นเหมือนลูกไฟเลย เนี่ยโอ้โห เป็นลูกไฟเลย โอ้โห อันนี้คือแมงกะพรุนพระจันทร์ นี่เลย moon jellyfish แมงกะพรุนพระจันทร์ นี่ Osher มาดูใหญ่เลยแมงกะพรุนพระจันทร์ แมงกะพรุนพระจันทร์ นี่ก็แมงกะพรุนพระจันทร์นี้ตู้ปลาหลากหลาย มีปลาหลายอย่างเลยในตู้นี้
เขาบอกว่าต้องนั่งแล้วถ่ายรูป
โอ้คล้ายๆปลาดุกเลยกำลังคงหากำลังกินอาหารแน่เลยเนี่ย นะเนี่ยเขาอยู่กันเต็มเลยพร้อมๆกัน นะ มาเป็นฝูงเลยเนี่ย อือหือ Osher ชอบใหญ่เลยนี่เลยปลาเก๋า ดูหน้าปลาเก๋า ปลาเก๋ามุกมังกรมีชื่อด้วยนะ ชื่อคุณถนอม
ถ่ายรูปกับเขาหน่อยเร็วปะ
อันนี้ปลาไหลลาย อืมดู อันนี้ปลาไหลลายจุด นี่ปลาไหลลายจุดเขาชอบอยู่ในรู
เหมือน
มีซีโฮสด้วย นี่ปลาไหลตัวเล็กมาก ตัวเล็กมาก นี่ไงปลาไหลลายจุด โอ้โห เอยาลงน้ำทะเลเหรอ โอ้โห อันนี้ปลาการ์ตูนกับดอกไม้ทะเล อันนี้เขาจะเรียกดอกไม้ทะเล มีปลาการ์ตูนออกมาด้วยฮะโอ้ยปลาการ์ตูนด้วยเนี่ยเขาเรียกปลาการ์ตูน โอ้ Osher ไปอยู่ใต้น้ำหรือเปล่าเนี่ยมีเรือจมน้ำอยู่ด้วยใช่ไหม Osher โอ้มีซากเรือจมน้ำเนี่ยเขาไปหาสมบัติกันใช่ไหม ว้าวโอ้โห ปลากระเบนอยู่ใกล้ Osher มากเลย
โอ้ big one
very big
โอ้นี่มันหลุดเข้าไปอยู่ใต้น้ำเลยนะ
ใช่ เนี่ย Osher ชอบไหม
เป็นโค้งๆหรอ
มีอะไรบ้างนะ Osher
นี่มาดูไข่ปลา
โอ้ดูไข่ปลาฉลามปลาฉลามตัวเป็นๆ
มีปลาฉลาม
อยู่ในไข่
อยู่ข้างในอ่ะ
เนี่ย ดิ้นดิ้นใหญ่เลยเนี่ย
เบบีฉลาม
baby shark เขาว่ายมาแล้วใช่ไหม ปลาใหญ่มาก โอ้ โอ้ตัวมันเริ่มเลย โอ้โห ตัวใหญ่ไหม Osher This very big โอ้ โอ้อันนี้ตู้ปลาใหญ่ นู่น นี่ Osher มีเป็นชอบปลา
มามาดิมามาถ่ายให้
นู่นปลาตัวนู้นจะว่ายมากิน Osher แล้ว แน่ๆเลย โอ้ย มาแล้ว ปลามาแล้ว ปลากระเบนก็จะมากิน Osher แล้ว นะกระเบนก็มากิน Osher โอ้ ครับหอยต่างๆหอยงาช้างมีหอยนมสาวหลายอย่างเลยอ่าค่าที่จำหน่ายบัตรค่าเข้าผู้ใหญ่แค่ แปดสิบบาทส่วนค่าเข้าเด็กก็สี่สิบบาทเท่านั้น นี่ Osher เหนื่อยแล้วใช่ไหม Osher สนุกไหม ไปดูอีกทีนึงเหรอหมดแล้ว อันนี้เป็นโครงกระดูกปลาวาฬอันนี้โครงกระดูกปลาวาฬเอยาเนี่ยโครงกระดูกปลาวาฬบูด้า
โวย
เนี่ย
ปาวานเพชรฆาต
เนี่ยปลาวาฬบูด้า
ปาวานบูด้า
ที่พื้นทางเดินมีรูปพวกสัตว์น้ำทะเล เดี๋ยว Osher จะพาขึ้นไปดูข้างบนอันนี้อาณาจักรสัตว์ทะเลใช่ไหม มีพวก Mammalia ก็คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม นี่เลยปลาวาฬ มี เขาเรียกโลมา มีพวกพยูนที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ส่วนพวกสัตว์เลื้อยคลานก็พวกเต่า กับพวกปลาไหล ถ้าเป็นพวกเอนโคเดิร์มก็พวกปลาดาวกับพวก ปะการัง อันนี้ก็พวกแอมพิออส อันนี้คือแบ่งเป็นพวกสัตว์มีกระดูกสันหลัง อันนี้ก็คือเป็นพวกแบบจำลองรูปปั้นนู่น Osher ผู้ไม่กลัวอะไรเดินนำเลย Osher เดินนำไปแล้ว Osher ไปดูอะไรเนี่ย อ๋อ Osher ไปดูเต่าเหรอโอ้โหเต่าเต็มเลย ใช่ไหม Osher อุ้ย อะไรอ่ะ Osher เจออะไร Osher เจออะไรถอยใหญ่เลยอ๋อมีคนดำน้ำ นี่เขาเป็นคนดำน้ำของปลอมอุ้ย มีอะไรอ่ะตรงนู้นมีอะไร
เปลือกหอย
โอ้ยมีเปลือกหอย โอ้โหอันนี้เปลือกหอยเต็มเลย มีหลายสีมีหลายแบบ นะมีลวดลายต่างๆโหเต็มเลย การเลี้ยงหอยนางรม มีวิธีเลี้ยงหอยแมงภู่ แล้วก็ มีวิธีเลี้ยงหอยแครง เวลาเลี้ยงหอยแครงเป็นอย่างนี้นะก็คือเนี่ยคือเลี้ยงหอยแครง อันนี้เลี้ยงหอยแมงภู่ก็อยู่บนเสา อ่าอันนี้หอยนางรมก็ชอบอยู่บนโขดหินเนี่ยเลี้ยงหอยนางรม oyster โอ้โหมีจระเข้ด้วยโอ้โห
เขาทำให้ดูว่าจระเข้เนี่ย
มีไข่จระเข้ด้วยจระเข้เฝ้าไข่
เขาวางไข่แล้วก็ไข่ออกมาจากไข่ออกมา
จระเข้ออกมาจากไข่นะ
แล้วพ่อกับแม่ก็เลี้ยงดู
อันนี้เต่าอันนี้ลูกเต่าเต่าชอบอยู่ในทรายเนี่ยเต่าทะเล
แล้วเขาก็
ไข่ก็ชอบอยู่ใต้ทรายฮะเขาชอบเต่าเขาชอบวางไข่ไว้ใต้ทราย
เนี่ยแล้วเต่าก็ออกมาจากไข่เห็นไหม
อันนี้โครงกระดูกเต่า มีเต่าตะนุ อันนี้โครงกระดูกพยูน เอาใหม่ Osher bye bye ใหม่ bye bye แล้วเจอกันใหม่นะ bye bye หมดแล้ว ที่นี่ก็คือพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ทางทะเล ไว้เดี๋ยว Aya Osher พามาดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะ เจอที่ใหม่แล้วพบกันอีกที bye bye ทุกคน เจอกันใหม่